สวัสดีจ้ะ
ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
ได้เลยจ้ะ อยากถ่ายตรงไหนก็เชิญตามสบายเลยนะ การเสด็จมาประทับของพระวิมาดาเธอ และสมเด็จหญิงทั้งสองพระองค์ ตั้งแต่ปี สองสี่หกสอง เนี่ย ก็ทำให้ที่นี่กลายเป็นราชสำนักฝ่ายในที่ใหญ่ที่สุดในสมัยรัชกาลที่หกเลยนะจ๊ะ
ซึ่ง ห้า ปีหลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี สองสี่เจ็ดห้า สวนสุนันทาก็กลายเป็นสถานศึกษาเพียงไม่กี่แห่งที่คงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ในสมัยนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยจ้ะ หายากจริงๆนะเด็กรุ่นใหม่ที่รู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของที่นี่เนี่ย
ถึงเป็นเด็กรุ่นใหม่ แต่ก็สนใจเรื่องราวล้ำค่าในอดีตนะคะ หนูชอบคิดอยู่เสมอละค่ะว่า ถ้าตัวเองได้ย้อนกลับไปอยู่ในยุคสมัยนั้นแล้วก็ คงได้เรียนรู้อะไรอีกมากมายเลย อะไรเนี่ย
แม่พริม มายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้จ๊ะ
พี่ออม ทำไมแต่งตัวแบบนี้อะคะ จะไปงานอุ่นไอรักเหรอคะ
แล้วกัน พูดอะไรไม่รู้ความ ฉันพุ่ม จำกันไม่ได้แล้วหรือ พระวิมาดาเธอจะเสด็จลงแล้ว มาตรงนี้เถิด
รับเสด็จเหรอคะ
อย่าช้าอยู่เลย มาตรงนี้ก่อน นั่งตรงนี้
โห สวยยังกับนางฟ้านางสวรรค์เลย
น้องพิมพ์ว่าอะไรนะคะ
พี่พุ่ม
พุ่ม
เอ่อขอโทษค่ะ
<laughs> เรียนหนักละสิ หลังจากสิ้นสมัยรัชกาลที่ห้าไปแล้ว ทั้งพระวิมาดาเธอและสมเด็จหญิงทั้งสองพระองค์ ก็ยังได้รับการยกย่องเพราะทรงพระปรีชาสามารถหลายด้านจ้ะ
ด้านไหนบ้างล่ะคะ
งั้นตามมาเลยจ้ะ
เอ๊ะทำไมพวกขุนนางหรือข้าราชการในสมัยก่อนถึงชอบส่งบุตรหลานเข้าถวายตัวเป็นข้าหลวงในตำหนักต่างๆล่ะคะ
ก็เพื่อที่จะได้รับการอบรมทั้งวิชาความรู้ กิริยามารยาท งานบ้านงานเรือนไงล่ะ ก็เปรียบเสมือนแหล่งเรียนรู้ของสตรีชาววังนั่นล่ะจ้ะ เป็นเหมือนโรงเรียนที่บ่มเพาะทักษะอันงดงามให้กับข้าหลวงในสมัยนั้น
ที่นี่คือห้องจำลองห้องเครื่องสินะคะ หนูได้ยินมาว่าเสน่ห์ปลายจวักของพระวิมาดาเธอนั้นไม่เป็นสองรองจากห้องเครื่องหลวงในวังเลยค่ะ
แน่นอนจ้ะ ท่านได้รับการยกย่องว่าทรงเป็นเอตทัคคะทางด้านการทำกับข้าวเชียวนะ
โห อิจฉาคนในวังสมัยก่อนจังเลยค่ะ หนูเองก็อยากลองทานดูบ้าง โอ้ โอ้ พี่พุ่มเหรอ
ใครกันพุ่ม ฉันเนี่ย พวงต่างหาก และนี่ หน้าที่ตำน้ำพริกของเธอเนี่ย เสร็จแล้วหรือ
ขอโทษค่ะ
เออ เออ แม่คุณ โอ้ ตำแบบนั้นเนี่ย ครกมันก็แตกพอดี นี่ ตำเนี่ยมันต้องตำแบบนี้ เบา แต่ละเอียด ให้มันเป็นกุลสตรีหน่อย นี่เธอเป็นข้าหลวงของพระวิมาดาเธอจริงหรือ ฮึ อ่ะ เอาไปลอง
ตำตำค่ะตำ
เบา แต่ละเอียด อืม ดี เออ
โอ้ ตำแบบกุลสตรีเนี่ยช่วยไม่ให้เมื่อยแขนด้วยนะคะ
อ่ะก็แน่ละสิ
สุดยอดเลย
น้องพิมพ์คะ
ค่ะพี่พวง
น้องพิมพ์เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ตำน้ำพริกกะปิไงคะพี่พวง
พี่พวง
ไม่มีอะไรค่ะ ไปไปไปต่อกันเถอะค่ะ
ค่ะ น้ำพริกกะปิ อยากกินน้ำพริกกะปิเลยแฮะ
คนในสมัยก่อนนี่ฝีมือเทียบเท่าแวนโก๊ะเลยนะคะ
ใช่จ้ะ เมื่อท่านทรงทอดพระเนตรเห็นดอกไม้งามๆ ท่านก็ทรงรับสั่งให้ข้าหลวงวาดภาพเก็บไว้ และภาพเหล่านี้เนี่ย ก็กลายเป็นข้อมูลที่มีค่ามากสำหรับการศึกษาประวัติศาสตร์พันไม้สวนสุนันทา ถึงขนาดต้องอนุรักษ์ไว้เลยละจ้ะ
สวยทุกรูปเลยค่ะ
ภาพตรงนู้นก็มีนะ ไปดูไหม
ไปค่ะ
อืม ตั้งใจวาดหน่อยสิ
พี่พุ่มอีกแล้วเหรอ พี่พุ่ม
ฉันเพน ลืมกันเสร็จแล้ว
โห ถ้าพี่ออมเล่นหนังจริงๆ คงได้ออสการ์แน่ๆเลยค่ะ
อะไรหรือ
เออเปล่าค่ะไม่มีอะไร
ช่างมันเถอะ แล้วนี่นั่งหลังค่อมอยู่แบบนี้ ขี้เกียจอยู่แบบเนี้ย จะวาดเสร็จเมื่อไหร่กัน
ก็นั่งแบบนี้มันไม่ถนัดนี่คะ เป็นออฟฟิศซินโดรมกันพอดี
พูดอะไร ฉันไม่เห็นเข้าใจ ฟุดฟิตฟุดฟิต
ก็วาดรูปมันควรจะสบายๆนี่คะ
อืม ก็นั่งให้หลังมันตรงๆสิ
โห ความเป็นกุลสตรีไทยนี่แก้ออฟฟิศซินโดรมได้ด้วยเหรอเนี่ย
พูดอะไรอีกแล้ว ตั้งใจหน่อย ประเดี๋ยวก็โดนให้ไปวาดใหม่อีกรอบซะหรอก
มีวาดใหม่ด้วยเหรอคะเนี่ย
มีสิ โดนรับสั่งให้ไปวาดใหม่เป็นสิบรอบเนี่ย ก็เคยกันมาแล้วนะ พระวิมาดาเธอน่ะ ท่านเป็นคนละเอียดอ่อน ใส่ใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านพระเนตรพระกรรณ ตรงนั้นน่ะ ให้มันเข้มๆหน่อย อย่างนั้นล่ะ ตรงนั้นด้วย ตรงนั้น อืม น้องพิมพ์คะ น้องพิมพ์คะ ตื่นค่ะ
ขอโทษค่ะ หลุดอีกแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูทางด้านนู้นต่อดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ส่วนทางนี้ก็จะเป็นพวกงานฝีมือต่างๆจ้ะ
ประณีตมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้ว ข้าหลวงของที่นี่ขึ้นชื่อว่าชำนาญงานฝีมือทุกด้านเชียวนะ การอยู่ตำหนักพระวิมาดาเธอต้องทำเป็นทุกอย่างจ้ะ ไม่ว่าจะเป็นงานครัว งานประดิษฐ์ และการทำดอกไม้ ควรค่าแก่ความเป็นกุลสตรี ถูกขัดเกลาให้สง่ายิ่งขึ้นในตำหนักแห่งนี้ เหมือนกับบุปผา ที่ถูกประดับไว้จนงดงาม
วัฒนธรรมเก่าๆแบบนี้ คงเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับโลกทุกวันนี้ไปแล้ว แต่อย่างน้อย ฉันก็คิดว่าเราไม่ควรจะลืมมันไป เพราะนี่คือรากเหง้าที่ทำให้ทั่วโลกรวมถึงตัวเราเอง รู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหน สิ่งที่ฉันจะทำคงเป็นการรักษามันไว้อย่างพอเหมาะและพอควร เพื่อบอกลูกหลานเราต่อไปว่า เรามีวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่า เป็นของตนเอง